สิบ อันดับ นักฟุตบอลที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อันดับ สิบ วิลเลียม จากอาร์เซนอล ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ เก้า เซคิโอ ทาเกโร จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ แปด อองโตนี่ มาร์คซิยาน จากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ เจ็ด พอล ป็อกบา จากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ หก ราฮิม สเตอร์ลิง จากแมนเชสเตอร์ ซิตี้ ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ ห้า ไค ฮาแวร์ตซ์ จากเชลซี ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ สี่ เควิน เดอบรอยน์ จากแมนเชสเตอร์ ซิตี้ ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ สาม ดาวิด เดเคอา จากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ สอง เมซุต โอซิล จากอาร์เซนอล ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ หนึ่ง ปิแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง จากอาร์เซนอล ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดซึ่งมากกว่า สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ